สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ญี่ปุ่นจับมือไทย ทุ่มงบ 2,100 ล้าน พัฒนาการค้าการลงทุนระหว่างกัน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงผลการหารือร่วมกันกับนายมิชิมุระ ยาสุโทชิ รัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่นว่า ญี่ปุ่นได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 2,100 ล้านบาท เพื่อพัฒนาเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน และรัฐบาลของญี่ปุ่นและอาเซียน รวมจำนวน 300 เครือข่าย โดยแบ่งเป็นความร่วมมือ 3 ด้านก็คือ ด้านการลงทุน ด้านการค้า และด้านของซัพพลายเชน เพื่อสนับสนุนและแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ ด้านการผลิตสินค้า และด้านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อเดินหน้าสู่ Green Economy โดยไทยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในทุกด้าน นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังขอให้อาเซียนเร่งใช้ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และขอให้ไทยสนับสนุนการจัดตั้งกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิก ซึ่งไทยนั้นก็พร้อมสนับสนุนในการก่อตั้งกรอบความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิก นายจุรินทร์ยังกล่าวต่ออีกว่า ฝ่ายไทยได้เสนอขอให้ญี่ปุ่นช่วยแก้ไขปัญหาการส่งออกกล้วยหอมไปยังประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากปัจจุบันนั้นไทยส่งออกกล้วยหอมไปยังญี่ปุ่นได้เพียง 3,000 ตันต่อปี ยังต่ำกว่าโควต้าที่ญี่ปุ่นจัดสรรให้ 8,000 ตันต่อปี เพราะติดปัญหาเรื่องของเกณฑ์และกติกาในการส่งออก เบื้องต้นญี่ปุ่นจะให้ทางเจโทเข้ามาอบรมเกี่ยวกับกฎของการส่งออกเพื่อให้ไทยนั้นส่งออกได้ครบตามโควต้า ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเข้ามาร่วมขับเคลื่อน เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ ฝ่ายไทยยังขอให้ญี่ปุ่นสนับสนุนไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม Specialist Expo ในปี 2028 ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งญี่ปุ่นได้ตกลงที่จะสนับสนุนไทย ทย.ทุ่มงบกว่า 4,000 ล้าน ขยายขีดความสามารถสนามบินภูธร 29 แห่ง รองรับผู้โดยสารกว่า 41 ล้านคน กรมท่าอากาศยานทุ่มงบกว่า 4,000 ล้านบาท เร่งปรับแผนกลยุทธ์ขยายขีดความสามารถพัฒนาสนามบิน 29 แห่งทั่วไทย มั่นใจปี 66 รองรับผู้โดยสารเดินทางกว่า 41 ล้านคน รับอุตสาหกรรมการบิน กลับมาโต พร้อมบุกพัฒนาเชิงพาณิชย์ เปิดเคาน์เตอร์เช็คอิน ร่วมสายการบินนำร่องใน 6 สนามบิน หวังเพิ่มรายได้เข้ากองทุนท่าอากาศยาน ลดรายจ่ายงบประมาณของรัฐ นายปริญญาแสงสุวรรณ อธิบดีกรมท่าอากาศยานหรือทย.เปิดเผยถึงแผนกลยุทธ์ที่จะพัฒนาสนามบินภูมิภาคทั้ง 29 แห่งในปี 66 ว่า ภายหลังจากที่สถานการณ์การบินเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ สายการบินเริ่มเพิ่มเที่ยวการบินที่จะให้บริการทย.จึงมีเป้าหมายที่จะ 1. เร่งพัฒนาขยายขีดความสามารถสนามบินภูมิภาคที่อยู่ในความรับผิดชอบให้มีศักยภาพ ในการรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้น ซึ่งมีแผนการลงทุนรวมกว่า 4,568 ล้านบาท เพื่อส่งเสริมโครงข่ายคมนาคมทางอากาศของประเทศ โดยมีเป้าหมายว่าในปี 2566 จะมีปริมาณผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสนามบินทย.รวม 41 ล้านคน จากเดิมก่อนหน้านี้ปริมาณเดินทางอยู่ที่ 29 ล้านคน และ 2. ทย.มีนโยบายที่จะเพิ่มความสะดวกสบายการบริการให้กับผู้โดยสารและสายการบินที่มาใช้บริการที่สนามบินของทย.ด้วยการเปิดให้บริการเคาน์เตอร์เช็คอินร่วมสายการบิน ทั้งนี้ในแผนกลยุทธ์พัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถสนามบินในปี 66 ทย.มีแผนลงทุนรวมกว่า 4,568 ล้านบาท ในส่วนนี้จะเป็นการเปิดให้บริการของท่าอากาศยานที่พัฒนาแล้วเสร็จ ประกอบด้วยสนามบินกระบี่ที่เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังที่ 1-3 วงเล็บในประเทศและระหว่างประเทศ โดยเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจากเดิมที่ 1,500 คนต่อชั่วโมงหรือ 4 ล้านคนต่อปี เป็น 3,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 8 ล้านคนต่อปี สนามบินขอนแก่นเปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ รองรับผู้โดยสารจากเดิมนั้น 1,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 2.8 ล้านคนต่อปี เป็น 2,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 5 ล้านคนต่อปี และสนามบินนครศรีธรรมราช เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ทำให้รองรับผู้โดยสารจากเดิม 450 คนต่อชั่วโมงหรือ 1.3 ล้านคนต่อปี เป็น 1,600 คนต่อชั่วโมงหรือ 4 ล้านคนต่อปี นอกจากนั้นทย.ยังมีแผนสำหรับการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาท่าอากาศยานที่มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพเพื่อรองรับความต้องการในการเดินทางของนักท่องเที่ยว โดยในปี 2566 ได้จัดทำโครงการออกแบบก่อสร้างขยายทางวิ่งทางขับ ลานจอดเครื่องบินและอาคารที่พักผู้โดยสารพร้อมศึกษารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในหลายๆสนามบินเช่นสนามบินน่านนคร วงเงิน 42.6562 ล้านบาทสนามบินสุราษฎร์ธานีวงเงิน57ล้านบาทสนามบินชุมพรวงเงิน41ล้านบาทสนามบินสตูล สนามบินมุกดาหารวงเงิน41ล้านบาทสนามบินบึงกาฬวงเงิน41ล้านบาทนอกจากนี้ทย.ยังมีแผนการพัฒนาสนามบินระนองเพื่อรองรับการพัฒนานโยบายของกระทรวงคมนาคมในเรื่องของโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันซึ่งการพัฒนาท่าอากาศยานจะสามารถรองรับ อากาศยานที่มีขนาดใหญ่ขึ้นส่งผลให้รองรับผู้โดยสารและสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย หากคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ คมนาคมเปิดบริการรถเมล์ไฟฟ้าต่อเนื่องดันเป้าหมายปีนี้ 1,250 คัน นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานพิธีเปิดให้บริการรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าสาย 515 วงเล็บ 4-61 ศาลายา อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพร้อมระบุว่าขณะนี้กระทรวงได้ผลักดันเพิ่มจำนวนการใช้รถเมล์ไฟฟ้า EV อย่างต่อเนื่องและคาดว่าภายในปีนี้จะให้บริการครบจำนวน 1,250 คันสอดรับต่อนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพรถโดยสารสาธารณะในการให้บริการประชาชนโดยมีเป้าหมายใช้รถโดยสารปรับอากาศที่ใช้พลังงานสะอาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเดินรถและลดมลพิษในเขตเมืองเพื่อให้การบริการประชาชนมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยล่าสุดบริษัทไทยสมายบัสจำกัดได้เปิดให้บริการรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าสาย 515 วงเล็บ 4-61 ศาลายาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินับเป็นการเปิดการเดินรถครั้งที่ 4 โดยเส้นทางนี้ถือได้ว่าเป็นการเปิดบริการการเชื่อมโยงพื้นที่ปริมณฑลด้านใต้ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่สำคัญมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานอีกทั้ง ยังเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้มีมหาวิทยาลัยที่สำคัญของประเทศตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ โดยจะสามารถเชื่อมต่อกับการขนส่งระบบรางหรือรถไฟฟ้าสายสีเขียว ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อเดินทางต่อไปยังพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น สำหรับสถานะปัจจุบันของการบรรจุรถโดยสารประจำทางพลังงานไฟฟ้า ณ วันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 อยู่ที่ 612 คัน โดยแบ่งเป็นรายละเอียดดังนี้ ปี 2562 วงเล็บใบอนุญาตเอกชน 53 เส้นทาง บรรจุ EV 8 เส้นทาง จำนวน 213 คัน ปี 2565 ใบอนุญาตเอกชน 77 เส้นทาง บรรจุ EV 45 เส้นทาง จำนวน 489 คัน เดินรถจริง 35 เส้นทาง อีก 10 เส้นทางอยู่ระหว่างการทดสอบการเดินรถ ต้องขอแสดงความชื่นชมบริษัทไทยสมายบัสจำกัด ในฐานะผู้ประกอบการคนไทยที่มุ่งเน้น และให้ความสำคัญกับการให้บริการด้วยรถโดยสารพลังงานไฟฟ้า อันจะเป็นพลังงานสำคัญของประเทศไทยในการสร้างสรรค์และพัฒนาบริการที่ดีให้แก่ประชาชน ขอให้รักษาคุณภาพมาตรฐานการบริการ เป็นต้นแบบการพัฒนารถโดยสารประจำทาง เพื่อให้บริการแก่ประชาชน ทั้งนี้กระทรวงคมนาคมพร้อมจะให้ความร่วมมือและร่วมกันทำงานกับภาคเอกชน เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนต่อไป นายศักดิ์สยามกล่าวทิ้งท้าย